ใจดีเลี้ยงแกมา 4-5 ปีเนี่ย ดีแค่ไหนแล้วแกไม่ใช่หลานฉัน แกลูกชู้ ฉันมีหลานแค่2 คนจำเอาไว้ด้วย
งั้นก็ไปตรวจ DNA อ่ะเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย มีใครตอบแม่ได้บ้างไหมลูกว่าวัวเนี่ยร้องยังไง มอ มอเดียวเหรอ สองมอไหมมอ มออย่างนี้เลยไหม
หลานล่ะ
เอ้า
เด็ก
แม่สวัสดีค่ะ
ผักบุ้ งป้าน้ำอยู่ไหน
แม่
สวัสดีค่ะ ย่า
มามามา โอ้ยคิดถึงย่าหรือเปล่า
คุณย่าจะมากี่วันคะ
ไม่ตั้งนาน โอ้มาหลายวันเลยมาหลายวันเลยคิดถึงย่าใช่ไหม ไหนไหนมามามาย่ามีซื้อขนมมาเยอะแยะเลยมาฝากย่าเลยนะ โอ้หนัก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 ดูสิใครอยากได้อะไรใครอยากได้อะไรบ้างนี่ดูขนม ผักบุ้งเอาไหน
เอาตะวันค่ะ
แล้วหนูล่ะ เป็นยังไงเมื่อวานไปเรียนสนุกไหมจ้านี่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 ย่ามี ชุดมาให้ นะ ใครอยากได้สีอะไรเอ่ย
หนูอยากได้สีฟ้า หนูอยากได้
ชอบหรือเปล่าชอบหรือเปล่า
มาวาลูก
อ้าวน้องได้ต้องใส่ได้แน่เลย
เดี๋ยวหนูไปเล่นกับแม่นะ ไม่เป็นไรนะคะ ไปเร็วไปเร็วทางนู้นเลยค่ะ ไหนมาวา นั่งเลยลูก
คิดถึงย่าไหมลูก
หนึ่งสอง นี่
โอ้โตแล้วเนี่ย อ๋อ
เยอะแยะ
ชอบแฮมสเตอร์อยากเลี้ยงแฮมสเตอร์
หนูอยากเลี้ยงเหรอ
ค่ะ
ตอนนี้หนูมีกี่ตัวแล้ว
ตอนนี้มีหลายตัวแล้วค่ะ
ใช่
มาวา
ต้นน้ำชอบกระต่ายคุณย่ารู้เดี๋ยวคราวหน้าคุณย่ามาแล้วคุณย่าจะซื้อกระต่ายมาฝาก
เดี๋ยวคุณแม่ไปทำงานที่อื่น กอดคุณแม่หน่อยเร็ว
ต้นน้ำนะ
แม่ครับ เดี๋ยวผมไปส่งกีวีไปสนามบินก่อนนะครับ
จ้ะไปเถอะ
คุณแม่คะ ยังไงหนูฝากหลานๆด้วยนะคะคุณแม่
ย่าไปเถอะ
ผักบุ้ง
ค่ะ
ดูแลน้องด้วยนะลูก
โอเคค่ะแม่
พี่อัน ยังไงหนูฝากมาวาด้วยนะพี่
อืม ปารีบไป เผื่อรถติดด้วย
จ้ะพี่
เต่า
นกแก้ว
แล้วไม่ชอบเต่าเดี๋ยวนี้มันมีเต่าตัวเล็กๆนะตัวที่เนี้ยเขาเรียกเต่าอะไรนะที่มันตัวมันใหญ่ตัวมันเล็กๆแล้วมันเดินเดินเดิน เอากินไหมลูก กินสองมือเลยนะ หนูเอาไหมคะ มานะ
จะมาแล้วครับแม่
ย่าแกะให้
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เอาเหรอ ย่าแกะให้นะ
สนุกเชียว
กินขนม
ค่ะ
น้องแต่พ่อกินบ้างสิ
ไม่ให้
เอาแม่
กินเยอะแล้วนะเนี่ยกินขนมนี้ก็กินเยอะไม่ได้นะ
ผักบุ้ง ดีใจไหมคะย่ามาอยู่ด้วย
ค่ะ
ต้นน้ำลูก
กินขนมกันใหญ่เลยนะ เดี๋ยวก็จะต้องไปกินข้าวกันแล้วนะเนี่ยอย่า
ดีใจไหมคะคุณย่ามาอยู่ด้วย
ใช่
อยากให้คุณย่าอยู่กี่วัน
50 วัน
โอ้โห 50 วันเลยแม่
โอ้ 50 วัน 50 วันนี่มันเดือนกว่ากับ2 เดือนเลยนะลูกนะ
คุณย่าโอเคไหมครับ
แล้วแกให้ฉันอยู่หรือเปล่าล่ะ
50 วันลงไม่ได้หรอกลูกเดี๋ยวให้คุณย่าไว้มาบ่อยๆนะ
ผักบุ้งล่ะผักบุ้งอยากให้ย่าอยู่ด้วยไหม
อยากให้ย่าอยู่ด้วย
โอ้ตายแล้วไม่
อ๋ออิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อร่อยจังเลยค่ะ
แม่
เอออิ่มอ่ะ
พ่อ
ให้คุณพ่อกินเหรอ อิ่มแล้วใช่ไหมกินไปเยอะ กินไปเยอะต้นน้ำเหรอลูกฮะ
เออ
อิ่มแล้วกินแล้ว
แม่ครับ นี่ แม่ใช้มาวาทำงานบ้านด้วยเหรอครับ
ช่างเป็นไร เราเลี้ยงมาตั้ง 4-5 ปีใช้นิดใช้หน่อยจะเป็นอะไรไป อย่ามามองหน้าอีก ทำไป รู้ไหมลูกชายฉันอะใจดีเลี้ยงแกมา 4-5 ปีเนี่ย ดีแค่ไหนแล้ว แกไม่ใช่หลานฉัน แม่แกมีชู้ แกลูกชู้ ฉันมีหลานแค่2 คนจำเอาไว้ด้วย ต้นน้ำมาอย่าป้อน หนูล่ะมาอย่าป้อน เวลาทานน้ำซุปนะเสียงอย่าดังนะลูก กินแล้วทั้งผัก ดีมาก ดีมาก เก่งมาก นิดนึง จ้าโอเค
ในที่สุดก็ประชุมเสร็จสักที ดูเด็กๆดีกว่า ผักบุ้งกับต้นน้ำนี่กินขนมเก่งจริงๆเลย คุณย่าเลี้ยงดีนะ มาวา มาวาลูก ทำไมทำกันแบบนี้ล่ะ
อุ้ยหนูดูสิ
ผักบุ้ง มาวาอยู่ไหนลูก
มาว่าตากผ้าอยู่หลังบ้านค่ะ
มาวา มาวาลูก มาวา โอ้ยหนูทำอะไรลูก ไม่ต้องทำแล้วอ่ะลงมาก่อนลูก โธ่ลูก ไปไปเข้าบ้านไปกับแม่นะลูก ค่อยๆขึ้นนะคะ เข้าไปลูก นี่แม่กับพี่อั๋นทำอะไรอ่ะ ทำไมทำกันแบบนี้ มาวาทำอะไรผิด
ฉันทำอะไร
ทำอะไรงั้นเหรอคะแม่ ก็ที่แม่บอกว่ามาวาไม่ใช่หลาน แล้วก็ให้มาวาไปซักผ้า
ก็มันจริงนี่ มันไม่ใช่หลานฉัน มันเป็นลูกชู้ แกมีชู้ใช่ไหม
มาวาลูก อย่าไปฟังแลูก ผักบุ้งต้นน้ำมาหาแม่ เดี๋ยวหนูเข้าไปอยู่ในห้องกับแม่ก่อนนะลูก เข้าไปอยู่ในห้องกันก่อนนะคะ ไปค่ะ ผักบุ้งลูก หนูอยู่ในนี้นะ แล้วหนูก็แบ่งขนมให้น้องๆกินด้วย น้องทั้งสองคนเป็นน้องของหนูนะ หนูไม่เคยคบชู้ ไม่เคยนอกใจลูกชายของคุณแม่ หนูก็อยู่กับสามีของหนูอะทุกวัน ไม่เคยไปไหน ส่วนพี่อั๋น พี่เป็นพ่อ ทำไมพี่ไม่ช่วยลูกบ้าง ฮะ
แต่พี่ทำหมันแล้วนะ กิวี่จะท้องกับพี่ได้ยังไง พี่ทำหมันตั้งแต่ กิวี่คลอดลูกคนที่สองแล้วอะ พี่รักกีวี่มากนะ พี่รู้ ว่ากีวี่ต้องเสียสละตัวเอง คลอดลูกให้พี่ถึงตั้ง2 ครั้ง พี่ไม่อยากให้กีวี่ต้องเจ็บ พี่ก็เลยไปทำหมัน แต่ ดูสิ่งที่คุณทำกับผมสิ คุณหักหลังผม แล้วไปคบชู้เนี่ยนะ
ฉันไม่เคยคบชู้ แบบนี้นี่เอง ที่ผ่านมาพี่ถึงได้เฉยเมยกัน ไม่ใส่ใจลูกคนเล็ก ได้ งั้นก็ไปตรวจ DNA อ่ะเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย
จะไปตรวจทำไม ตรวจให้อายเขาเหรอ แค่ยอมรับ สำนึกผิด และขอโทษลูกชายฉัน แค่นี้ยังจะไม่พอนะ
หนูจะตรวจค่ะคุณแม่ หนูไม่ได้ทำอะไรผิด หนูมั่นใจ หนูจะตรวจ เพื่อศักดิ์ศรีของหนูเอง เพื่อลูกคนเล็กของหนู
ดี
ลูกหนู เกิดมาเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เป็นผู้ใหญ่ต่างหาก ที่สร้างแผลใจให้เด็ก
ได้ ถ้าเธอต้องการแบบนั้น ก็ไปตรวจ DNA กัน ให้มันรู้ผลกันไปเลย ถ้าผลออกมาว่ามาวาไม่ใช่ลูกของผมกับคุณน่ะ คุณกับลูกของคุณน่ะ ก็เก็บของออกจากบ้านผมไปซะ แล้วลูกทั้งสองคนของผมอ่ะ ผมเลี้ยงเองได้
ได้พี่อัน
คุณอลงกรณ์นะคะ
ครับผม
ทำหมันมาได้6 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมา
ใช่ครับ
มีลูกอีกหนึ่งคน ก็เลยต้องการมาตรวจเพื่อยืนยันการเป็นพ่อเด็กถูกต้องไหมคะ
ครับผม
ผล ตรวจออกมาแล้วนะคะ ผลสรุปออกมาว่าเด็กคนนี้ เป็นลูกของคุณค่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงครับหมอ ก็ผมทำหมันมาตั้ง6 ปีแล้วนะครับ
มันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะคะ คุณอลงกรณ์ จากประวัติ หลังจากที่ได้ทำหมันไปแล้วนะคะ ได้มาตรวจซ้ำตามนัดไหมคะ 4-6 สัปดาห์แรกได้มาไหมคะ
ครับผมมาตามนัดนะครับ
แต่จากประวัติแล้วนะคะ คุณอลงกรณ์น่ะได้มาตรวจแค่ครั้งเดียวนะคะ follow up แค่ครั้งเดียว ตามปกติแล้วนะคะ เราอ่ะ ต้องเข้ารับการตรวจ น้ำกามที่หลั่งออกมาหลังจากที่ทำหมันไปแล้ว 4-6 สัปดาห์ในครั้งที่1นะคะ แล้วต่อไปเนี่ยก็ต้องดูว่าการทำหมันเนี่ย สมบูรณ์หรือเปล่า ไม่พบเชื้ออสุจิหรือเปล่านะคะ แล้วก็ต้องมาตรวจอีกเดี๋ยวนะคะ คุณหมอดูอีก2ครั้งอะค่ะ แต่ว่า จากประวัตินะคะ คุณอลงกรณ์เนี่ยอีก2ครั้งอะไม่ได้มานะคะ ซึ่ง ตรงนี้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะ ที่ จะทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้อะค่ะ มันคล้ายๆว่า โอกาสทำให้หมันหลุดอะค่ะ มีสูงมากนะคะ แล้ว ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตรวจครั้งที่1ถือว่าตรวจแล้ว แล้วก็มั่นใจ แล้วก็มีหลายท่านเหมือนกันนะคะ ที่หมันหลุด แล้วก็ยังกลับไปมีบุตรได้อีกอะค่ะ มีข้อสงสัยยังไงไหมคะ เดี๋ยวผลตรวจนะคะ คุณหมอจะให้พยาบาลใส่ซองไปให้นะคะ ผลตรวจนี่ยืนยัน 99.9% แน่นอนว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของคุณนะคะ พยาบาลคะ ขอบคุณค่ะ มีข้อสงสัยหรือข้อข้องใจตรงไหนอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะคุณหมอ ยังไงขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีข้อสงสัยก็ติดต่อมาได้นะคะ
ได้เลยค่ะ กลับ
เอาอันมาแล้วเหรอ
แม่ครับ คือ มาวาเป็นลูกผมอะครับแม่
ฮะ เป็นไปได้ยังไง ก็แกทำหมันแล้ว
พอเถอะครับแม่ มาวาเป็นลูกผมจริงๆ
เป็นไปไม่ได้ อัน แกทำหมันแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่อั๋น ฉันจะพาลูกออกไปจากบ้านหลังนี้ พี่กับฉันน่ะ เราหย่ากันเถอะ
ไม่นะกิว พี่ผิดไปแล้ว
พี่อั๋น ลูกทุกคนน่ะ จะต้องออกไปจากครอบครัวนี้ พี่รู้ไหม ไม่ว่ามาวาจะเป็นลูกของพี่ จะเป็นหลานของคุณหรือเปล่า แต่มาวาเป็นเด็ก
กิวี่แม่ขอโทษ
มาวาไม่ควรที่จะถูกกระทำแบบไร้มนุษยธรรมแบบนี้
แม่ขอโทษ แม่ไม่คิดว่ามันเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้ แม่ขอโทษ
ความจริงอะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ากิวี่จะได้รู้ ถึงจิตใจของทั้งสองคน
ไม่กิวี่
ว่าถ้าไม่ใช่ลูก ไม่ใช่หลาน ไม่ใช่คนของเรา ก็ไม่จำเป็นต้องทำดีด้วย
กิวี่
กิวี่เห็นแก่หลาน แม่ขอโทษให้แก่หลาน กิวี่ไม่อยากให้ลูกของกิวี่ อยู่ในครอบครัวแบบนี้ ซึมซับสิ่งแวดล้อมแบบนี้ มาวาลูก
วาวาลูกวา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  พ่อขอโทษลูก
แม่ให้อภัยพ่อได้ไหมหนูอยากอยู่กับพ่อ
โถ วาวาลูก หนูอยากได้อะไรอะ แม่ให้หนูทุกอย่างเลยนะ ก็ได้ลูก แม่ให้อภัยพ่อก็ได้ลูก
มาวาพ่อขอโทษลูก พ่อขอโทษ
ได้ค่ะพ่อ
ผักบุ้งต้นน้ำมาหาแม่นี่มา อยู่ตรงนี้นะคะ กอดกันเร็วลูก ลูกทั้งสามคนเป็นพี่น้องกันนะ เป็นพี่น้อง พ่อเดียวกันแม่เดียวกันนะลูก พวกหนูอ่ะต้องรักกันเขาไว้นะลูก โอ้ลูกสาวของแม่
ทุกคนคือครอบครัวเดียวกันนะ พ่อจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุด
มาวา ย่าขอโทษนะลูก
ค่ะ ย่า
อ๋อ ย่ารักหนูนะ หลานย่า